ฟังดีๆนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมาแล้วค่ะ 2.2 XDL นะคะ 1,790,000 เราไม่ขายค่ะ เราขายกันแค่ 1,534,000 โอ้ราคาถูกกว่าเบนซิน แต่คุณได้เครื่องใหญ่ 2.2 XDL นะคะ ตัวท็อปไปเลย
I'm so forward when I met you. Act so foreign, yeah, you're not cute. Yeah, I thought
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมีภารกิจใหญ่ค่ะ อยู่นอกสถานที่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจนั้นกันนะคะ แต่ก่อนไปทำภารกิจนั้นนะคะ วันนี้จะมาขอรีวิวค่ะเจ้า Mazda นะคะ CX-5 XDL นะคะ คันข้างหลังนี้ค่ะแต่เราไม่ได้ขายคันนี้นะคะ วันนี้ค่ะมีโปรโมชั่นมากเลยค่ะ ของคันนี้ละหนึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะคะจะเป็นเบนซินนะคะ ส่วนลดดีมากนะคะ มีแต่คนบอกโอ๊ยแล้วดีเซลล่ะ พี่อยากได้รถดีเซล เพราะว่าดีเซลเนี่ยขับดีขับมันนะคะ เครื่องใหญ่แล้วก็แต่ราคาไม่ค่อยน่ารักเลยนะตั้ง1.7 ล้านแน่ ตัวราคาเขานะคะ ตัวท็อปคือ 1,790,000นะคะ แต่นี่เนี่ยฟังดีๆนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมาแล้วค่ะ 2.2 XDL นะคะ 1,790,000 เราไม่ขายค่ะ เราขายกันแค่ 1,534,000 โอ้ราคาถูกกว่าเบนซิน แต่คุณได้เครื่องใหญ่ 2.2 XDL นะคะ ตัวท็อปไปเลยค่ะ คันข้างหลังนี้นะคะจะมารีวิวกัน แต่ไม่ใช่คันนี้นะคะ เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ รถใหม่ที่ลงจากเทรลเลอร์นี่เลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้ไม่ใช่ demo ค่ะ ไม่ใช่ test drive ค่ะ ไม่ใช่รถเก่าเอานำมาขายนะคะ ไม่ต้องกังวลณจุดนั้นเลยค่ะ คุณได้รถเนียบๆไปเลยค่ะ สภาพใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ ไม่มีตำหนิแต่อย่างใด มาทำโปรโมชั่นกันเลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าโปรโมชั่นตัวนี้หลายคนสนใจนะคะ มันมีอะไรมาให้บ้างนะคะ รอบคันเป็นยังไงนะคะ เพราะราคาน่ารักจริงๆน่าคบจริง และมีแค่หนึ่งเดียวด้วยคันเดียวด้วยนะคะ และสีเดียวค่ะ สีแดงคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นสีแดงตัวนี้นะคะเป็นตัว test drive ค่ะเราโชว์รีวิวตัวนี้ให้ดูเพราะตัวนั้นเป็นคันใหม่นะคะ ซึ่งลงจากเทรลเลอร์นะคะ เราไม่ได้เอามาโชว์ไม่ได้มาขับโชว์กันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากท้ายคลิปเนี่ยเจ๊เอ๋จะไปทดสอบนะคะตัว iActive Sense นะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวระบบที่ให้มามีอะไรบ้างนะคะ ลมแรงนิดนึงนะคะบังไปหมดเลย ข้างหน้าค่ะ ไฟหน้า LED นะคะโปรเจคเตอร์แบบนี้ ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED ทั้งคู่เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าตัวท็อปเนี่ย Mazda จะเห็นแต่ไกลเลยค่ะ เขาจะมีนี่ค่ะ MRCC นะคะ Mazda Radar Cruise Control นะคะ นี่โลโก้เขาจะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ ฝังอยู่ใต้โลโก้ Mazda แบบนี้เลยค่ะ ตัวท็อปสวยๆแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ คือด้านหน้าจะ 4 จุด ด้านหลัง 4 จุดนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นใหม่คือตัว Minor Change แล้วนะ ตัว XDL คันนี้ไม่ใช่ตัวโฉมเก่านะคะ เพราะว่าเขามี Apple CarPlay นะคะ กล้อง 360 องศามาแล้ว บางคนคิดว่าเอาตัว 18 มาขายพี่เปล่ารถขนาดนี้ไม่ใช่นะคะแม็กขอบ 19 ค่ะ เพราะเป็นตัวท็อปนะคะ ระบบความปลอดภัยที่เจ๊เอ๋บอก 10 ระบบเนี่ยเดี๋ยวจะไป test กันนะคะ เพราะข้างหน้าก็มี MRCC นะคะ ก็คือที่เป็น Adaptive Cruise Control นะคะ ไฟหน้านะคะ คันนี้ก็จะเป็นไฟหน้า LED แล้วนะคะ แล้วก็เป็นไฟหน้าอัจฉริยะด้วยนะคะ คือปรับการทำงานนี่ดีมากเลยนะคะเมื่อคืนเจ๊เอ๋ขับมาโอ้โห พอเปิดเป็น auto อัตโนมัติปุ๊บปรับสูงต่ำอัตโนมัติดับไฟบางดวงที่ไปโดนรถที่สวนเลนมานะคะทำให้ขับขี่ง่ายแล้วก็สะดวกสบาย อันเนี้ยดีมากชอบมากจริงๆค่ะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นพวก blind spot นะคะก็มีอยู่แล้วค่ะ ซึ่ง blind spot ก็จะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือเตือนจุดดับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลนและถอยหลัง แต่ในรุ่นท็อปก็จะมี lane keep นะคะ lane keep lane departure warning ตัวนี้จะทำงานร่วมกันค่ะ เตือนเมื่อรถออกนอกเลน และก็จะมีการส่งสัญญาณเตือนที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีหักพวงมาลัยกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าด้วยค่ะ ก็จะมีพวก smart brake support smart city brake support อะไรเงี้ยเป็น advance แล้วนะคะ แล้วก็มีเป็น reverse ด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีrear cross แล้วก็มีการเตือนด้านหลังเช่นกันนะคะ เกี่ยวกับการชนนะคะ ฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้านี่ตัวเซ็นเซอร์ 4 จุดนะคะ กล้อง built-in ตัวท็อปก็จะมีสลูปปลายท่อสปอร์ตแบบนี้ตัวคู่นะคะ ถ้าเป็นตัวดีเซลก็จะเป็น Skyactiv D เขียนตรงโลโก้ด้านหลังตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในไหมคะ ภายในเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเป็นตัวท็อปแน่นอนค่ะ ก็จะเป็น เครื่องเสียง Bose นะ แจ่มจริง ๆนะคะ เครื่องเสียง Bose เนี่ยขับรถดีๆหรูๆแล้วนะคะ เปิดเพลงนะ ได้อรรถรสในการฟังนี่ต้องเป็นเครื่องเสียง Bose เลยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำโทนแบบนี้นะคะ ก็เขาจะคุมโทนแบบสปอร์ตนะคะของตัว CX-5 ที่เป็น SUV นะคะ จะวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะแอร์แบ็กเราก็มีด้วยกัน 6 จุดนะคะ พร้อมม่านนะคะ มาถึงผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็คือเป็นรูปตัว U เลย protect หมดเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ก็จะเป็นแบบ Memory Seat ได้ 2 ตำแหน่งนะคะ ของผู้โดยสารคนขับนะคะ ส่วนฝั่งข้างของผู้โดยสารด้านข้างก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นกันค่ะ แต่ไม่ได้ Memory นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะว่ากว้างแค่ไหน คือตระกูล CX เนี่ยค่ะ ถ้าพูดถึงหลายคนก็ยังท้วงติงว่าของ Mazda ไม่ว่าจะเป็น CX-3 CX-30 หรือ Mazda 3 เนี่ยจะไม่ได้มีห้องโดยสารที่กว้างขวางมากนะคะ แต่ถ้าเป็น CX-5 เนี่ยจะดีมากเลยตัวเล็ก room headroom เนี่ยเหลือเลยนะคะ นั่ง 5 คนเนี่ยไม่เบียดเลย บางคนบรรทุกได้ถึง 7 คันเลยไอ้7คนเลยนะคะ เคยนั่งกันไปกับเซลล์ด้วยกันนะคะ ก็นั่งเบียดๆกันอบอุ่นค่ะ พื้นที่เหลือเยอะหายใจคล่องค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนังก็จะเดินได้แต่เก็บคู่นะดู interior ก็คือ Mazda interior เนี่ยชนะเลิศอยู่แล้วนะคะ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าค่อนข้างจะประณีตแล้วก็เนียบจริง ๆ ค่ะอ่ะ อย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยวเจ๊เอกจะพาไปรีวิวนะคะ ตัวออปชันของเขาค่ะ บนท้องถนนว่าไอ้10ระบบที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช้งานยังไงบางคนแบบแค่พูดปากเปล่าก็อยากเห็นภาพใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะทำการ test drive กับระบบที่เราเคลมมานะคะ ว่าในตัวท็อปเนี่ยมันมีระบบความปลอดภัยนะคะ เชิงก่อนเกิดเหตุด้วยกัน10ระบบด้วยนะคะ แล้วก็ออปชันต่างๆที่มันน่าใช้ใช้งานยังไงบางคนที่แบบซื้อตัวท็อปมาก็ อยากรู้วิธีการใช้งานจริงๆเลยนะคะว่าถ้ามาใช้กับรถเราเนี่ยเราจะได้ไม่ตื่นตระหนกนะคะในการใช้งานจริงนะคะเพราะเวลาที่เซลล์เนี่ยทำการส่งมอบรถเนี่ยก็ไม่ได้สาธิตการใช้งานจริงๆบนท้องถนนเดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกคือพื้นฐานเลยของตัวนี้นะคะของตัว CX-5 ซึ่งมีในทุกรุ่นย่อยก็จะเป็น blind spot ให้นะคะคือเตือนจุดอับจุดบอดขณะเราเปลี่ยนเลนและถอยหลังทำงานเรดาร์ตัวเดียวกันที่อยู่แก้มก้นซ้ายและขวาของตัวรถนะคะและจะโชว์ที่ถ้าตัว CX-5 เนี่ยมันยิงขึ้น windshield นะคะคือยิงขึ้นกระจกเลยจะเห็นอย่างนี้นะคะตึ๊ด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 นี่นะคะคือตัวนี้นะคะจะส่งเสียงเตือนเมื่อเราจะทำการเปลี่ยนเลนนะคะก็เวลาเสียงเตือนของเขาเนี่ยก็จะเป็นเสียงเหมือนนาฬิกาปลุกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะไม่ได้ดังจะอุ้ยตกใจเสียงอะไรนะมันดังเข้ามาขนาดนั้นนะคะเวลาเตือนเนี่ยเขาจะเตือนด้วยไฟก่อนสัญลักษณ์ไฟซ้ายและขวาผู้ขับขี่ต้องการเปลี่ยนเลนฝั่งไหนนะคะมันก็จะเตือนหรือว่าตรวจจับรถเจอฝั่งไหนถึงจะเตือนนะคะเวลาเตือนเนี่ยก็จะเป็นไฟก่อนเนาะเสร็จแล้วถ้าเรายังไม่เปลี่ยนเลนเนี่ยเขาจะไม่ส่งสัญญาณเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่จำเป็นต้องตกไฟเลี้ยวนะคะแค่เราเอี้ยวพวงมาลัยสักนิดนึงค่ะสัญญาณเตือนก็จะดังนะคะเพราะเขารู้ว่าจุดประสงค์ของผู้ขับขี่ต้องการจะเปลี่ยนเลนแล้วอาจจะไม่ได้มองเห็นไฟที่มันกระพริบกระพริบเตือนนะคะตัวนี้ก็เป็นระบบพื้นฐานที่ดีมากๆแล้วก็ ให้มาทุกรุ่นย่อยด้วยค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่า blind spot ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มีตัว Lane Keep นะคะกับ Lane Departure Warning ทำงานร่วมกันค่ะสองระบบนี้ก็คือเป็นการเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะคะและก็เป็นการดึงพวงมาลัยกลับเข้ามาให้อยู่ในเลนด้วยนะคะในส่วนของรุ่นท็อปตัวนี้ก็คือจะมีข้อจำกัดของเขานะคะคือว่าความเร็วของรถเนี่ยต้องมากกว่า65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะก็คือถ้าเกิดขับด้วย 40-30 เนี่ยบางคนว่าทำไมระบบไม่ทำงานนะคะคือระบบเขาตั้งไว้ต้องขับด้วยความเร็วประมาณหนึ่งก็คือที่แจ้งนะคะแล้วก็เวลาเราออกอย่างเงี้ยตอนนี้ความเร็วที่เรือนไมล์ที่ตัวยิงขึ้น windshield คือ 80 นะคะนี่นะเขาจะตรวจจับจากเส้นแบ่งถนนนะคะก็คือถ้าไปในถนนชนบทถนนไหนที่ไม่มีการตรวจจับของเส้นแบ่งถนนก็จะไม่มีระบบนี้เกิดขึ้นบางคนว่าเสียหรือเปล่าก็ถ้าตรวจจับไม่เจอก็ไม่ได้ทำงานเช่นกันค่ะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะกำลังจะขอบเนี่ยเตือนแล้วก็หักพวงมาลัยเข้าลักษณะการหักพวงมาลัยเขาจะหน่วงๆเข้านะคะไม่ได้ฟึบเข้ามาจนทำให้ผู้ขับขี่ตกใจนะคะ แบบนี้ค่ะเตือนแล้วก็หักเข้ากับ เช่นกันทั้งซ้ายและขวาค่ะเป็นการควบคุมรถให้อยู่ในเลนนั่นเองค่ะแต่ถ้าผู้ขับขี่มีวินัยในการขับขี่นะคะอย่างเช่นเจ้าเอฟตกไฟเลี้ยวเช่นนี้ค่ะระบบไม่ทำงานถือว่าเราตั้งใจเปลี่ยนเลนค่ะแล้วก็อีกระบบหนึ่งนะคะก็คือระบบที่เป็นตัวล็อกความเร็วนะคะ MRCC นะคะซึ่งตัวท็อปก็จะเป็น Adaptive ด้วยคือการล็อกความเร็วแล้วก็จะเป็นแปรผันนะคะตามรถคันหน้าระบบนี้นะคะก็เดี๋ยวจะล็อกเริ่มต้นที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปถึงจะเริ่มล็อกได้วิธีการทำงานเขาของตัว CX-5 แต่ละโมเดลไม่เหมือนกันนะคะอย่าง Mazda 2 ก็เปิดอีกแบบหนึ่ง CX-5 จะใช้กดคำว่าโหมดค่ะ นี่เวลากดคำว่าโหมดเสร็จนะคะ จะมีรูปตัวรูปรถแล้วก็เหมือนรูปตัวเรือนไมล์แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษ km/h นะคะ คือกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็เป็น dash นะคะ3 dash ให้กันนะคะ เพราะว่าสามารถล็อกความเร็วสูงสุดได้ถึง100กว่าเลย เริ่มต้นที่ 30ถึง100กว่านะคะ แล้วก็เวลาล็อกเท่าไหร่ตัวเลขก็จะขึ้นตามนั้นจริง ตอนนี้ 90 แล้วนะคะ เราก็ล็อกกดเซตค่ะ พอเซตแล้วนะคะ ตัวที่เป็นเลขไมล์กับรถจะเป็นสีเขียว แล้วก็ขึ้น 90 นี่คือถอนเท้าจากคันเร่งได้ค่ะเจถอนเท้าจากคันเร่งแต่เราต้องจับพวงมาลัยนะคะ ระบบนี้ไม่สามารถปล่อยมือจากพวงมาลัยได้ ไม่ทำงานขนาดนั้นนะคะ เพราะถือว่าผู้ขับขี่ต้องมีสติค่ะ การขับขี่ลักษณะที่ใช้ระบบความล็อกความเร็ว เราจะแนะนำเป็นทางตรงแบบนี้ทางตรงทางชนบทนะคะ เพราะระบบนี้นะคะจะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยลดการเมื่อยล้าขณะขี่ทางไกล และถ้าอยากเพิ่มอย่างเช่นคันหลังมาอย่างนี้นะคะ เราอยากเพิ่มเราสามารถกดเซตบวกได้เลย นะคะ อย่างนี้เซตบวกเซตลบได้ หรือจะใช้วิธีอีกแบบหนึ่งก็คือเซตความเร็วจากตัวที่เราแป้นเนี่ยนะคะ อยากลดลงมาเหลือสักแบบ 80 กว่าอย่างนี้นี่ใช้จากบังคับจากตัวที่เราเหยียบจากคันเร่งเท้าได้ แล้วก็กดเซตเข้าไปใหม่ได้ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตัว MRC ทำงานร่วมกันนะคะ คือการพอเป็น Adaptive แล้วเราก็มีการกะระยะจากรถคันหน้าแปรผันนะคะ จะมี4ระดับด้วยกันค่ะ ส่วนมากเราจะแนะนำให้กะระยะจากระดับที่ไกลสุดนะคะ ไม้ที่ 4 นั่นเองเขาเรียกกันเนาะ อย่างเช่นคันหน้า 80 เราขับมา 80 คันหน้าเหลือ 60 เนี้ยค่ะ อย่างนี้เห็นไหมคะ คันหน้ามีการเบรกนะคะ รถ 10 ล้อ รถเรามีการ slow ให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็น stop and go ค่ะ ก็จะลดความเร็วลง อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนเลนค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เจ๋ไม่ได้เหยียบคันเร่งพอเปลี่ยนเลนปุ๊บ speed up ให้ตามที่เราเซตไว้ ก็คือ 79 ตอนนี้ down ตอนนี้ speed up ขึ้นมาจาก 57 ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะ โดยที่ไม่ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ ตามที่เราเซตให้ไล่ขึ้นมาเลยนะคะ 73 74 75 ถึง 79 ที่เราเซตไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมีอีกระบบหนึ่งค่ะ ก็คือ DAA นะคะ Driver Attention Alert ตัวนี้ก็ดีค่ะ เตือนเมื่อผู้ขับขี่ระยะทางไกลคือเตือนไม่ล้าขณะขับขี่ค่ะ ตัวนี้จะไม่เตือนในหน้าจอเรือนไมล์เจ๊เอเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะคะ โชว์ให้ดูว่าระบบนี้เมื่อเราทำงานเขาจะประมวลผลตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ในการขับขี่ของผู้ขับขี่ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าผู้ขับขี่เนี่ยมีลักษณะการโยนตัวของพวงมาลัยขับล่อนขับส่ายประมาณอย่างนี้รู้สึกว่ามีอาการคุณง่วงนอนแน่คุณขับแบบเป๋ไปเป๋มาเนี่ยค่ะ ประมวลการขับขี่ถึง 2 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะเตือนนะคะ หน้าเรือนไมล์เป็นรูปถ้วยกาแฟนะคะ คือบ่งบอกให้ว่าคุณควรแวะพักนะคะ ทานกาแฟหรือแวะปั๊มนะคะ และระบบนี้พอแวะปั๊มทำตามที่เขาบอกเนี่ยก็คือดับเครื่องยนต์นะคะ relax เข้าห้องน้ำทำอะไรก็แล้วแต่ของเรานั่นแหละสตาร์ทรถใหม่ระบบนี้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์ก็รูปถ้วยกาแฟที่เตือนเนี่ยจะหายไปนะคะ แล้วก็จะประมวลผลใหม่เช่นกัน ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราขับมีแบบนี้อีกเขาก็จะเตือนมาอีกเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีตัวพวก Smart City Brake Support Smart City Brake Support Reverse พวกการเตือนการชนด้านหน้าและหลังตัวนี้จะไม่ขออนุญาตสาธิตนะคะ เพราะเป็นการเตือนการชนที่เป็นแบบว่ากระชั้นชิดและเกิดอุบัติเหตุจริงๆ ตัวนี้จะมีภาพ pop-up ให้เห็นนะคะ เดี๋ยวทางคลิปทางทีมงานจะโชว์ให้เห็นว่าเป็นเตือนแล้วมันกระชั้นชิดแบบไหนนะคะ เพราะตัวนี้เราใช้งานบนถนนจริงนะคะ ขับจริงค่ะ เจ๊ขับให้ดูจริงๆเลยเส้นทางนี้มีอันนึงก็คือ Auto Hold นะ Auto Hold ตัวนี้ก็การทำงานเขาก็คือเวลาที่ตามชื่อเขาเลยค่ะ Auto Hold ก็โฮไว้นะคะ ช่วงขณะก็คือเวลาเราเปิดเนี่ยสัญญาณไฟสีส้มจะขึ้นนะ เราต้องหันไปมองด้วยนะเวลาเราจะถอนเท้าจากคันเร่งอ่ะเพราะว่าเวลาติดไฟแดงระบบเนี้ยลูกค้าอยู่เกียร์ D เนี่ยนะคะ ลูกค้าสามารถถอนเท้าจากคันเร่งโดยที่รถอ่ะมัน stop เลย แล้วพอลูกค้าจะไปแบบไฟเขียวปุ๊บก็เหยียบคันเร่งไปนะคะ ก็ขับไปได้เลยพอเจอไฟแดงใหม่ก็ถอนเท้าได้โดยที่ไม่ต้องเลื่อนมาที่เกียร์ P เกียร์ N หรือใส่เบรกมือค่ะรถจะโฮไว้ชั่วขณะให้ แต่อย่างที่บอกค่ะ ต้องหันไปมองนะคะว่าคุณเปิดระบบอยู่นะ ไฟสีส้มเขาจะโชว์อยู่ ถ้าคุณถอนเท้ามาแล้วคุณไม่ได้เปิดระบบแบบคุณงงๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่หยุดมันก็ไป เพราะฉะนั้นก็ใช้ระบบทุกอย่างด้วยความระมัดระวังและอยู่ในภายใต้เงื่อนไขของเขาด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกระบบหนึ่งที่เจเอรู้สึกว่าชอบมากระบบนี้อยากได้มาก แต่มันต้องเป็นตระกูล CX รุ่นใหญ่แล้วก็ตัวท็อปก็คือ ALH นะคะ Adaptive LED Headlamp ค่ะ ไฟหน้าอัจฉริยะนั่นเองเนาะที่เขาเรียกกันก็คือการทำงานนะคะของตัว CX-5 เนี่ยของแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นตัว Gen 7 ของ Mazda 3 CX 30 ใช้งานเปิดระบบอีกแบบหนึ่งแต่ CX-5 นะคะก็คือเปิดเป็นออโต้นะคะ หมุนมาที่ออโต้แล้วก็ผลักก้านไฟไปที่ไฟสูงแบบนี้เหมือนเราเปิดไฟสูงเลยคราวนี้ มันจะขึ้นนะคะว่าเราเปิดระบบนี้แล้วที่หน้าเรือนไมล์คราวนี้ไฟจะประมวลเวลาขับทางไกลนะคะเขาจะประมวลคือถ้าเกิดลูกค้า ผู้ขับขี่ขับด้วยความเร็วต่ำนะไฟเนี่ยไฟหน้าก็จะแผดลงด้านล่างนะคะ ให้มองทัศนวิสัยเนี่ยมองเห็นระยะไกลนะคะ เช่นสุนัขข้ามถนนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดขับด้วยความเร็วสูงลักษณะปานกลางก็คือไม่ได้เร็วมากเนี่ยไฟก็จะอยู่ระดับสายตา หรือถ้าเกิดความเร็วสูงมากสูงพิเศษเลยนะคะ ก็จะแผดแบบสูงขึ้นมามองเห็นป้ายทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเกิดมีผู้ขับขี่เนี่ยเลนอื่นเนี่ยสวนเลนมาแล้วเราเนี่ยไปแยงตาเขาค่ะ ระบบนี้ก็จะดับไฟบางดวงนะคะก็คือทำงานแยกอิสระซ้ายขวาด้วย อย่างฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีอะไรนะคะ ไฟก็จะแผดขึ้นสูงให้เห็นเลย เห็นป้ายการจราจรไกลๆ เห็นป้ายทางไกลๆเลย ฝั่งขวาเลนสวนมาก็จะดับก็จะหลีอาจจะ drop ลงหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องคอยผลัก ไฟขึ้นสูงต่ำหรือยังไงนะคะ ทำให้ผู้ขับขี่ทางไกลเนี่ยเวลาขับขี่กลางคืนเนี่ยมีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะเพราะเราสามารถทำงานได้อย่างใช้สมาธิในการขับขี่ไม่ต้องพะวงในการเปลี่ยนไฟขึ้นลงอย่างนี้ค่ะระบบนี้ดีจริงๆใช้งานมาแล้วลูกค้าหลายคนชอบระบบนี้มากค่ะ ค่ะเจ๊เอกขอสรุปเลยนะคะตัว CX5 XDL นะคะตัวที่เรา Test Drive อยู่ตัวนี้นะคะโอ้โหออปชันดีเนาะอย่างที่รีวิวมาเป็นไงล่ะคะก็คือน่าใช้ใช่ไหมคะระบบความปลอดภัยที่น่าใช้น่าซื้อกว่าคือราคาเขาเนี่ยแหละค่ะเพราะราคา 1,790,000 เราไม่ขายค่ะตัวนี้เราทำราคามาถูกกว่าคุณซื้อตัวท็อปเบนซินอีกนะคะคือ 1,534,000 นะคะตัวนี้ลดลงมาเลย 256,000 บางคนว่ารถมาขนาดนี้คุณเอารถ test drive มาหรือเปล่าคุณเอารถ demo มาหรือเปล่าคุณเอารถเก่ามา 2018 มาขายหรือเปล่าไม่นะคะตัวนี้คือรถ minor change นะคะ model year ล่าสุดคือ 2019 เลยค่ะคุณได้ส่วนลด 200,000 กว่าได้รถใหม่ไม่ได้รถมีแบบเลขไมล์ขึ้นนู่นนี่นั่นหรือมีตำหนิมาขายแต่อย่างใดเลยค่ะเป็นตัวท็อปนะคะสีแดงค่ะน่าใช้จริงๆนะคะยังไงค่ะเจ๊เอ๋ฝากไว้หน่อยนะคะถ้าใครสนใจเพราะรถคันนี้มีคันเดียว special จริงๆค่ะตัวท็อปราคาเร้าใจแบบนี้นะคะเดี๋ยวฝากกันหน่อยค่ะที่เพจกลางนะคะ Mazda PIJITPHET ขอนแก่นค่ะเดี๋ยวลงไว้ด้านล่างในการ contact ค่ะแล้วก็เป็นเพจสี่สาวนะของเจ๊เอ๋จะได้เลยค่ะเจ๊เอ๋ก็ได้ค่ะก็อยู่กันในทีมค่ะมี Mazda Lady ขอนแก่นนะคะถ้าหาเจ๊เอ๋ได้ค่ะหรือจะเป็นเบอร์ตรงค่ะ 0939162651 นะคะ Line ID JAAEYMEE นะคะ add ไว้เลยค่ะจำง่ายๆค่ะขายทุกรุ่นแล้วก็มีบริการส่งถึงที่เช่นกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะเจ๊เอ๋จะทำภารกิจที่เกริ่นไว้ข้างต้นค่ะก็คือจะเป็นอีกโปรเจกต์ใหญ่เลยค่ะเป็นรถสวยหน้าสอย รถสวยหน้าสอยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู EP ต่อไปเลยค่ะเป็น special ต่อจากคลิปนี้นะคะคลิปนี้นะคะเราแจ้งก่อนว่าในการประมวลผลการทำงานนะคะเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านหลังนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือทุกอย่างเนี่ยที่มีการทดสอบขับนะครับ จะต้องมีเจ้าหน้าที่ในการดูแลทั้งเส้นทางถนนนะครับ ความปลอดภัยมาสำรวจเส้นทางก่อนรวมไปถึงคนที่ขับรถจริงๆจะต้องมีการอบรมมาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทดลองขับระบบพวกนี้ได้ ดังนั้นผู้ใช้รถผู้ใช้ถนนร่วมที่เห็นรถเรานะครับ ว่าทำไมขับสายไปสายมา หรือเดี๋ยวเบรกบ้างเดี๋ยวหยุดบ้างนะครับ ทุกอย่างนี่คือเราจะมีstaff ในการดูแลทั้งหมด ดังนั้นปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
ค่ะยังไงเจ๊เอฝากไว้ด้วยนะคะใครสนใจ CX5 นะคะ XDL Minor Change Model Year ล่าสุดราคาเร้าใจแบบนี้ออปชั่นแน่นๆแบบนี้นะคะอย่าช้าค่ะมีคันเดียวจริงๆนะลูกค้าเจ๊เอหลายคนแบบโอ้ เนาะพอขายไปแล้วทักกันเต็มเลยว่าเพิ่งเห็นคลิปนะคะโอเค contact ด้านล่างเลยค่ะ special จริงๆเดี๋ยวคลิปหน้าไปกันเลยดีกว่ารถสวยหน้าสอยคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย